สวัสดีครับผู้ใช้งาน ATTO ทรี ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันวิธีการใช้งานนะครับ เจ้าตัว gbox เพื่อที่เราจะสามารถดูตัว YouTube ได้นะครับ แต่ทีนี้ปัญหามันก็มีอยู่ว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูปัญหากันนะครับ ปัญหาก็คือนะครับ บางครั้งนะครับ ย้ำว่าบางครั้งนะนะครับ บางทีมันก็ได้บางทีมันก็ไม่ได้เนาะนะครับ ส่วนมากเนี่ยมันจะไม่ได้คือแบบนี้ครับ เวลาที่เราทำการ เข้าแอปตัว YouTube เนี่ยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่าโอเคเนาะตอนที่เราเข้าแอป YouTube เนี่ยนะครับ มันจะเล่นไม่ได้ ใช่ไหมครับ มันจะเล่นไม่ได้ มันจะเล่นได้เพียงแค่โฆษณา นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ
เรานักช็อปห้ามพลาดพบกับ Shopee Live ลดทั้งวัน แจกโค้ดลดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกวัน รวมสินค้ามากมาย
อ่านี่เนาะ บางครั้งมันก็เล่นได้ นะครับ อ่าเห็นไหมครับแบบนี้ครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขึ้นมาแบบนี้เล่นไม่ได้เลยนะครับ ทีนี้ผมก็เลยจะมีวิธีการนะครับ ที่จะมาแบ่งปันทุกคนเพื่อที่จะ แก้ไขปัญหานี้นะครับ วิธีการนะครับ วิธีการก็คือ เราจะทำการเล่น YouTube นะครับ ผ่านเบราว์เซอร์นะครับ ผ่านเบราว์เซอร์วิธีการนะครับ เราก็เข้ามาที่ตัว Google Play Store นะครับ คลิกเข้ามานะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ทำการ ค้นหานะครับ ค้นหาเบราว์เซอร์ที่เราต้องการใช้งานนะครับ ในตัวอย่างผมจะใช้เป็น Firefox นะครับ เนี่ยนะครับ Firefox นะครับ แล้วก็ทำการ install ได้เลย หลังจากที่ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเปิดขึ้นมาเลยครับ เปิดเจ้าตัว Firefox นี่แหละนะครับ เปิดขึ้นมา ก็คือเป็นเว็บเบราว์เซอร์ตัวหนึ่งนี่แหละนะครับ เราสามารถที่จะ เข้าไปเล่นได้เลยนะครับ คลิกเข้ามาที่ตัว YouTube นะครับ หรือจะพิมพ์ด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงช่องด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็น YouTube นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกเพลงนะครับ เลือกเพลงที่เราต้องการที่จะฟังได้เลยนะครับ เลือกวิดีโอที่เราต้องการที่จะรับชมได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะ ลองดูเป็นสมมติเป็นข่าวนี้ก็ได้ครับ ลองดู
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
วันนี้มาดามจอยลงพื้นที่หาเสียงเป็นวันแรก
อ่าเห็นไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไหนดูบรรยากาศ
เราก็สามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับ เล่นได้เลยไม่ว่าจะเล่นผ่านเจ้าตัว Wi-Fi ก็ดีนะครับ หรือว่าจะเล่นผ่านเจ้าตัวซิมนะครับ ที่เป็น สี่จี ของของเครื่องก็ได้นะครับ และนอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถที่จะ Full Screen ได้ นะครับ Full Screen ได้ และที่สำคัญนะครับ เรายังสามารถที่จะเล่นไปด้วย แล้วก็สามารถขับรถไปด้วยนะครับ แต่เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็ควรที่จะทำการจอดรถนะครับ แล้วก็ดูจะดีกว่านะครับ อันนี้ผมมาเล่าให้ฟัง ผมก็ได้ลองเปิดเล่นนะครับ แล้วก็ลองขยับรถดูนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ดับนะครับ มันก็สามารถที่จะเล่นต่อได้เลยนะครับ โอเคนะครับนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับหนึ่งวิธีการที่เราจะสามารถดู สามารถดู YouTube ฟังเพลงนะครับ ไปด้วยขณะที่ ผ่านทางตัว gbox เนาะนะครับ ผ่านทางตัว gbox ที่เราทำการอัปเกรดนะครับ เป็นเป็นตัวแพ็กเกจใหม่เป็น โอ เอส ใหม่นะครับ แต่ก่อนอื่นเนาะต้องไปติดตั้งเจ้าตัว gbox ก่อนนะครับ คนไหนที่ยังไม่มีก็ลองเข้าไปใช้บริการที่ศูนย์ดูนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการที่จะมาแบ่งปันทุกคนนะครับ ให้สามารถที่จะชม YouTube นะครับ ขณะที่ขับรถก็ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้ให้ฟังให้ชมตอนที่ขับรถนะครับ อันตรายนะครับ และก็ยังสามารถที่จะ ดูแบบไม่สะดุดนะครับ ผ่านทางเจ้าตัว gbox โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปขอบคุณและสวัสดีครับ